อ่าสวัสดีครับอยู่กับช่องโคแทน Family นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวชื่อก๋วยเตี๋ยวอะไรวะแห่งปีนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่ารสชาติอาหารจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันในร้านนะครับ ไปดูในร้านครับ อ่ารอคิวนะครับ ก็นานนิดนึงนะครับพอดีคนเยอะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ คนเยอะมากเลยนะร้านก็อยู่ในหลืบนิดนึงนะเข้ามายาก ก็ อาจจะต้องใช้เวลาในการเข้ามา ลำบากนิดนึงนะครับ
คนเยอะมากเลยครับ เปิดมาเปิดนานยังครับเนี่ย
เปิดมาเมื่อวาน
แล้วปิดเหรอครับ
พรุ่งนี้นะ
หมายถึงวันปิดที่เขาไม่ขายอะครับ
อาหารมาแล้วนะครับ รอประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ
กูไม่ได้ไม่กินนะยังกินอยู่ แต่ว่าแค่ไม่สั่ง
อ่ามาเราจะมาชิมเมนูแรกนะครับ ไวๆไอ้มาม่าน้ำตก ก็ดีนะ แต่น้ำซุปให้น้อยหน่อย อ่ะมากินน้ำตก
จานที่ของพี่น้อยกว่านี้
อ่านี่นะ โอ้โห ไม่เห็น นี่นะ
อ๋อเขาไทย
หวานหวานหวานมาก หวานไปหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ อันนี้เป็นของแถมท้ายคลิปนะครับ อ่า เกียวโตชินะครับ จากประเทศญี่ปุ่นเมืองโอซาก้านะครับ
นี่
ให้ดมกินยังไง
ค่ะ
ดมกินมิ้นท์ช็อกที่แบบ แต่น้ำพริกที่เจ๊เคยซื้อให้ตรงตลาดหน้าบ้านไม่อร่อยนะตรงตรงพันทิพย์อะ
อืม
อร่อยวะ
แม่มาถึงตรงนี้มันจะไม่ค่อยบอกเป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรสบายดีไม่เป็นไรปลอดภัยดี
อ่าเราจะมาปิดอ่าเราจะมาให้คะแนนอาหารของร้านอ่าอะไรนะแห่งปีแห่งปี แห่งปีจริงๆเลยชื่อเนี้ย อ่าอาจจะรอนานนิดนึงนะครับขอให้ทุกเมนูแปดเต็มสิบหมดเลยนะครับ ทุกเมนูอร่อยทั้งหมดนะครับแต่ข้อเสียเดียวของร้านแห่งปีก็คือระบบอาจจะยังจัดการไม่ค่อยดีแต่ก็ค่อนข้างนานนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโค้ช Family กันด้วยนะครับเจอกันดีกว่าครับ โอ้ย โหเตียงนุ่ม นอนสบายนะครับฮะ
ระดับเท่าไหร่ครับนุ่ม ความนุ่มระดับไหนเนี่ย
สิบเต็มสิบเลยละครับ
สิบอย่างเดียวนะครับช่องคนนี้มีแต่สิบเต็มสิบนะครับ
ฮะ ก็เจ้าของเจ้าชื่อเทนนะ เออนี่นะครับนี่โอ้ยลงไปเลยนะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรอะสัตว์อะไรเนี่ย
อ่าหง หงเข้าหากัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับตากล้องโอ้ย